นิยายสั้นเรื่อง วิถีแห่งดาบไม้ บทที่ สาม ดาบแรกที่สั่นไหว ตอนที่ หนึ่ง
พื้นไม้ของโรงยิมเย็นเฉียบ เมื่อเท้าเปล่าของคาโอรุเหยียบลงไป เสียงไม้ไผ่ที่เมื่อครู่ยังดังระรัวเงียบลงราวกับห้องทั้งห้องกำลังรอจังหวะเดียว จังหวะที่เด็กหนุ่มซึ่งเคยหนีจากดาบ จะก้าวกลับมาเผชิญหน้ากับมันอีกครั้ง มิคาโดะยืนอยู่ตรงข้าม สีหน้าเรียบนิ่ง แต่แววตาคมกริบราวกับใบมีด เขายกดาบขึ้นเหนือศีรษะอย่างมั่นคง กติกาง่ายๆ ใครแตะเมงได้ก่อนชนะ เสียงทุ้มต่ำเอ่ย ทาคาชิที่นั่งอยู่ข้างสนามกัดฟันแน่น มือกำสนับศอกของตัวเองจนสั่น อาจารย์ซากุระอิยืนกอดอกอยู่ด้านหลัง ดวงตานิ่งสงบเหมือนรอการพิสูจน์บางอย่าง คาโอรุก็มองดาบไม้ในมือ น้ำหนักเบากว่าที่จำได้ แต่ปลายนิ้วกลับหนักอึ๋ง ฉันไม่ได้จับมันมานานแค่ไหนแล้ว เสียงในอดีตดังขึ้น ไม่ว่าจะเป็นเสียงพ่อในสนามแข่ง เจ้าอย่าลืมว่า ดาบคือกระจกสะท้อนจิตใจ เสียงตะโกนของคู่ต่อสู้ เสียงกรรมการ หัวใจเขาเต้นแรงจนได้ยินชัดกว่าลมหายใจ เขาคลายมือ สูดลมหายใจลึกๆ นี่ไม่ใช่เพื่อความชัยชนะ แต่เพื่อดูว่าฉันยังยืนอยู่ได้หรือเปล่า ฮัจิเมะ เสียงซากุริประกาศเริ่มการแข่งขัน มิคาโดะพุ่งเข้าใส่ทันที เสียงปังของไม้ไผ่กระแทกกันก้องสนั่น คาโอรุตั้งรับอย่างฉับพลัน แรงปะทะทำให้แขนสั่นจนเกือบปล่อยดาบ แต่กล้ามเนื้อที่ฝึกมาหลายปีก่อนกลับตอบสนองเองโดยไม่ต้องสั่ง เขาถอยหนึ่งก้าวจังหวะเท้าเกือบพลาดแต่ยังประคองได้ มิคาโดะไม่รอให้ตั้งตัว ฟาดดาบอีกครั้งราวกับจะทดสอบว่า อดีตแชมป์เด็กที่ใครพูดถึงจะเหลืออะไรอยู่
จบตอนที่ หนึ่ง หากท่านฟังแล้วชอบก็ขอเชิญชวนกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับ ขอบคุณครับ